ความขี้เกียจเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าแต่ถ้าคุณรู้จักวิธีจัดการก็สามารถเปลี่ยนนิสัยให้เป็นคนขยันและมีวินัยได้นี่คือวิธีที่จะช่วยให้คุณเลิกขี้เกียจและทำสิ่งต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เข้าใจสาเหตุของความขี้เกียจ ก่อนจะแก้ปัญหาต้องรู้ก่อนว่าทำไมคุณถึงขี้เกียจ เหนื่อยล้าทางร่างกายหรือจิตใจพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่มีแรงจูงใจตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน งานยากเกินไปแบ่งงานเป็นส่วนเล็กๆ ไม่มีวินัยฝึกทำสิ่งเล็กๆทุกวัน สอง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและมีความหมาย ถามตัวเองว่าทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เช่นทำงานเพื่อดูแลพ่อแม่สร้างอนาคตที่ดีขึ้น ตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว เช่น ระยะสั้น เก็บเงินให้ได้เดือนละ ห้าพัน บาท ระยะยาว มีเงินเก็บ ห้าแสน บาทในสามปี จดเป้าหมายไว้ในที่ที่เห็นบ่อยๆ สาม เริ่มจากสิ่งเล็กๆทำทันที เลิกคิดเยอะลงมือทำเลยเช่นลุกจากเตียงตอนนาฬิกาปลุกไม่เลื่อน เริ่มจากงานที่ง่ายที่สุดก่อนเช่นอ่านหนังสือห้านาทีแทนที่จะคิดว่าจะอ่านทั้งเล่ม ใช้วิธี ห้าวินาที นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลงมือทำเลย สี่ สร้างวินัยให้ตัวเอง กำหนดเวลาให้กับแต่ละกิจกรรมเช่นตื่นหกโมงออกกำลังกาย สิบห้า นาที ทำสิ่งเดิมซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยเช่นอ่านหนังสือก่อนนอนทุกวัน ใช้หลักทำก่อนคิดทีหลัง คือทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะเหนื่อยหรือไม่ ห้า ใช้เทคนิคจัดการเวลา Pomodoro Technique ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที สอง Minute Rule ถ้าสิ่งนั้นใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีให้ทำเลย Time Blocking แบ่งเวลาทำงานเช่น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ทำงานหลัก สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ออกกำลังกาย หก ตัดสิ่งรบกวน ปิดมือถือหรือใช้แอปช่วยบล็อกโซเชียล กำหนดเวลาการเล่นโซเชียลเช่นเช็ค เฟซบุ๊ก วันละ สิบห้า นาที จัดพื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบไม่ให้มีสิ่งที่ดึงความสนใจ เจ็ด ให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำสิ่งที่ตั้งใจสำเร็จให้รางวัลตัวเองเช่นกินของอร่อยดูหนังที่ชอบ แต่ต้องระวังไม่ให้รางวัลกลายเป็นข้ออ้างในการขี้เกียจ แปด ฝึกความคิดแบบคนขยัน คิดว่าความขี้เกียจเสียโอกาส เช่นถ้าไม่ทำวันนี้อนาคตจะไม่ดีขึ้น เปลี่ยนคำพูดในใจจาก เดี๋ยวก่อน เป็น ทำตอนนี้เลย จินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ดีเช่นถ้าขยันเก็บเงินหนึ่งปีจะมีเงินก้อน เก้า หาแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จ อ่านเรื่องราวของคนที่ขยันและประสบความสำเร็จ ฟังพอดแคสต์ดูวิดีโอหรือเข้ากลุ่มคนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน สิบ ฝึกตัวเองให้ทำสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่แค่อยากทำ บางครั้งคุณอาจจะไม่อยากทำอะไรเลยแต่ก็ต้องทำ ยิ่งขยันมากขึ้นความขี้เกียจจะหายไปเอง สรุป ความขี้เกียจไม่ใช่นิสัยถาวรแต่เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆฝึกวินัยปรับความคิดและลงมือทำทุกวันในที่สุดคุณจะกลายเป็นคนขยันและมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน